สวัสดีค่ะ พบกับ Thailand เกษตรพันธุ์ดีนะคะ วันนี้หวีจะพาท่านผู้ชมมาดูแปลงผักชีล้อมของคุณยายนะคะ ว่า เวลาคุณยายจะส่งลูกค้าเนี่ย คุณยายทำยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ต้นผักชีล้อมนะคะ ที่ทางฟาร์มมีเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะหวีจะมาแนะนำนะคะ วิธีการปลูกผักชีล้อมนะคะ ว่าทางฟาร์มปลูกยังไงนะคะ โดยนะคะจะนำต้นผักชีล้อมนะคะ ตัดเป็นข้อๆเนาะ ตัดยอดทิ้งเลยนะคะ แล้วก็นำผักชีล้อมของเราเนี่ยค่ะ ไปปลูกไว้ในพื้นที่นะคะ ที่มีน้ำขังนะคะ ก็คืออของเราเป็นบ่อแหนแดงเก่าเนาะ เป็นบ่อแหนแดงเก่านะคะ เราก็ตัดผักชีล้อมนะคะ ตัดออกเลย แล้วก็เอาไปปลูกไว้ในบ่อแหนแดงเก่านะคะ ที่เราใส่ดินไปแล้วนะคะ ประมาณสามข้อนิ้วมือเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็เติมน้ำเหนือระดับดิน หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้วมือ ระยะปลูกก็คืออ่าคืบหนึ่งนะคะ ระยะปลูกคือห่างกันคืบหนึ่งนะคะ ถึงเวลาหนึ่งเขาก็จะแผ่ขยะเต็มแปลงอัตโนมัตินะคะ แปลงนี้นะคะ เราจำหน่ายท่อนพันธุ์ไปแล้วค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ว่าก็ผักชีล้อมก็ยังแตกออกมาเรื่อยๆ ให้เราได้จัดจำหน่ายให้กับคุณลูกค้านะคะ ได้เหมือนเดิมนะคะ วิธีการแตกหน่อของเขาวิธีการขยายพันธุ์ของเขาก็คือแตกหน่อนะคะ แตกไหลออกไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะเกิดรากนะคะ เกิดรากเกิดต้นใหม่บริเวณข้อหรือว่าปล้องนะคะ แล้วก็จะขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เขานอนลงไปกับพื้นน้ำหรือพื้นดินนะคะ ทุกข้อที่ติดกับพื้นน้ำจะเกิดราก พอเกิดรากแล้วก็จะเกิดลำต้นใหม่ขึ้นมา อย่างอย่างนี้ค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ของเขาเนาะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ อันนั้นก็คือการเก็บเมล็ดที่แก่ไปตากแดดนะคะ แล้วก็นำมาโรยหรือว่าหว่านในแปลงนะคะ แล้วเขาก็จะเกิดขึ้นมาเป็นลำต้นใหม่ อันนั้นก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ แต่ที่นิยมเลยก็คือเอาเป็นต้นแบบนี้นะคะ ไปปักชำนะคะ อัตรานะคะ อัตราการขยายนะคะ จะเร็วกว่านะคะ อัตราการขยายจะเร็วกว่านะคะ เพราะว่าบางท่านที่ไม่ไม่ถนัดการเพาะเมล็ดหรือว่าเพาะเมล็ดไม่ค่อยเก่ง หรือว่าไม่ค่อยถนัด หรือว่าไม่ค่อยชำนาญอะไรก็แล้วแต่นะคะ แนะนำหวีแนะนำว่าเป็นต้นนำไปปักชำจะดีกว่านะคะอ่าอย่างน้อยนะคะ เกิดแน่นอนนะคะ เวลาขนส่งเราจะขนส่งทางเคอรี่นะคะ เราจะขนส่งทางเคอรี่เนาะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะคะ หนึ่งถึงสาม วันนะคะ แล้วแต่พื้นที่นะคะ เวลาหวีส่งนะคะ หวีก็จะตัดใบออกหมดเลยนะคะท่านผู้ชม หวีจะตัดใบออกหมดเลยนะคะ อันนี้แค่สาธิตให้ดูเนาะ มีลูกค้ามารับที่ ที่ฟาร์มนะคะ ก็เลยจะตัดแค่นี้นะคะ ให้เหลือใบนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไปไม่ไกลเนาะ แต่ถ้าหวีขนส่งให้ลูกค้าหวีจะตัดใบออกหมดเลยนะคะ เพื่อลดการคายน้ำระหว่างทางระหว่างการขนส่งนะคะ เพราะว่าเดินทางไกลนะคะ เดี๋ยวใบที่ติดไปเนี่ยก็คือเหี่ยวแน่นอนนะคะ ดังนั้นหวีจึงตัดออกเพื่อนะคะ เพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการรักษาความชุ่มชื้นให้แก่ลำต้นของเขานะคะ ลำต้นของเขาจะได้ไม่เหี่ยวมากนะคะ พอไปถึงลูกค้าปุ๊บนะคะ ให้ลูกค้านำออกผึ่งแล้วก็แช่น้ำไว้ใน กระมังถ้วยถังอะไรก็ได้นะคะ แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ สักหนึ่งคืนหรือว่า หนึ่งวันก็ได้หรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แค่ให้เขาสดชื่นขึ้น ระยะเวลาที่แนะนำในการปลูกก็คือนะคะ ช่วงเวลาในตอนเย็นนะคะ เพื่อให้นะคะ เขาได้สดชื่นนะคะ แล้วก็ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ ไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ เขาจะได้มีเวลาฟื้นตัวในตอนกลางคืน และเช้ามาก็ได้รับอากาศที่สดชื่นแจ่มใสนะคะ เป็นเทคนิควิธีการนะคะ ปลูกพืชได้ทุกชนิดเลยนะคะ การสำหรับ ต้นไม้ที่เดินทางไกลนะคะ ใช้วิธีการนี้ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดต้องการนะคะ ต้นพันธุ์ผักชีล้อมนะคะ ทางฟาร์มเราก็มีจำหน่ายนะคะ ท่านสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม หก ห้า สาม เก้า หนึ่ง นะคะ วันนี้หวีไปแล้ว สวัสดีค่ะ